ตีไหมพี่ เหมือนจะตีสักครู่นะครับ
ไม่ตีกัน
โอเคพี่ พร้อมครับเริ่มได้เลยครับ
วันนี้วันนี้เดินทางมายื่นดำเนินการในส่วน
ครับวันนี้ผมก็ได้รับมอบอำนาจจากคุณแอนนาทีวีพูนะครับให้มายื่นหนังสือ ต่อท่านผู้กำกับนะครับท่านพันตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสนะครับ เอ่อเพื่อแจ้งให้ทราบว่า คุณแอนนาเนี่ยไม่ได้หลบหนี นะครับเนื่องจากว่าเมื่อสักวันที่ วันสองวันก่อนเนี่ยมันมีข่าวว่าแอนนาหลบหนีนะครับเราก็มาแสดงความ บริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้หลบหนีแต่มาติดภารกิจอยู่ต่างประเทศแล้วก็มาแจ้งกำหนดกลับให้ท่านผู้กำกับได้ทราบว่าแอนนามีกำหนดกลับที่แน่นอนคือวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาประมาณหกนาฬิกาเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสามหนึ่งของการบินไทยลงที่สุวรรณภูมินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งเรา อยากให้ประชาชนได้มองเห็นว่าการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเมื่อคุณรับทราบว่าคุณมีหมายจับก็ดีหรือคุณถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าสู่กระบวนการนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ถูกว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ
ค่ะหลังจากที่คุณแอนนาเดินทางกลับจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเลยไหมคะ
ถ้า โดยกระบวนการเนี่ยครับหลังจากที่พอถือพาสปอร์ตเข้ามาที่ตม.ผมก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยครับก็ได้เชิญตัวคุณแอนมาคุณแอนนามาที่ที่โรงพักนี่แหละครับครับผม
มาถึงไทยประมาณกี่โมงคะ
หกนาฬิกาครับหกนาฬิกาของวันที่สองมิถุนาครับ
ในการยื่นสู้คดี
นะครับ
แนวทางการสู้คดีอะค่ะ
คืออย่างที่แอนนาไลฟ์สดแหละครับว่าตัวเขาเองเนี่ยถามว่า มีส่วนเกี่ยวข้องไหมก็ต้องรับว่ามี นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องที่แอนนาเนี่ยมีชื่อ เป็นกรรมการนิติบุคคลนะครับ ก็คือเป็นมีชื่อที่อยู่ในบริษัท โชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์
ค่ะ
นะครับแต่ตัวคุณแอนนาเนี่ยเป็นกรรมการที่ไม่มีอำนาจลงนามผูกพันบริษัท นี่นะครับเราก็คงให้การไปตามความเป็นจริงนะครับว่าเราเกี่ยวข้องตรงไหนนะครับแล้วก็มีสัญญาเกี่ยวกับการรับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้ ผมว่าก็แอนนาก็จะเป็นคดีตัวอย่าง เหมือนกับเราย้อนไปเรื่องของเมจิกสกินเมื่อสักสองสามปีก่อนนี่นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดารานักแสดงเน็ตไอดอลไปรับจ้างรีวิวอันนี้นะครับของแอนนาก็จะเป็นเรื่องรับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งถ้าเกิด การกระทำของธุรกิจที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ให้สังคมได้ทราบครับผม
ค่ะแล้วแนวทางการสู้คดีของทนายนี่จะดำเนินการยังไงบ้าง
แนวทางคือในขั้นตอนเนี่ยจริงๆเดี๋ยวคงต้องเรียกแอนนามาสอบข้อเท็จจริงรายละเอียดทั้งหมดแต่แต่ผมฟังจากตะบอยสเกลที่ให้สัมภาษณ์สื่อไว้เนี่ย ผมว่าเขาก็มีแนวทางต่อสู้นะครับเขาก็มีทางต่อสู้แต่แอนนาเนี่ยผมว่าชัดเจนตรงที่ว่า เป็นกรรมการจ้างเนี่ยครับไม่มีอำนาจลงนามในบริษัทไม่มีอำนาจสั่งซื้อสั่งขายลอตเตอรี่ไม่มีเลยอันนี้ครับผมครับ
แต่ว่าอย่างข้อหาที่ถูกออกหมายจับนี่คือจะต้องต้องปฏิเสธอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ปฏิเสธครับเราก็ปฏิเสธแล้วก็ให้ทางต่อสู้คดีไปว่าเราเกี่ยวข้องตรงนี้แค่นี้อันนี้ครับส่วนพนักงานสอบสวนจะมีดุลพินิจสั่งคดียังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผม
คุณแอนนาได้ติดต่อทนายหลังถูกออกหมายจับหรือว่าก่อนก่อนหน้านี้คะ
หลังครับหลังจากที่รู้ว่าตัวเองมีหมายจับอันนี้ครับ
ติดต่อมาว่าไง
ก็แค่ขอร้องให้ผมช่วยเป็นทนายให้หน่อยอันนี้นะครับแล้วผมก็สอบข้อเท็จจริงไปเบื้องต้นว่าเขาเกี่ยวข้องยังไงก็ก็ถึงทราบว่าเขาเป็นกรรมการอันนี้ครับ
ตอนนี้คุณแอนนาเองเนี่ยมีข้อกังวลใจเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
ผมว่าเขาน่าจะกังวลใจเรื่องการเข้าสู่กระบวนการอันนี้นะครับ คือสังคมไทยเราเนี่ยพอ เอ่อ มีเหตุหรือมีการกระทำความผิดที่อัตราโทษเกินสามปีพนักงานสอบสวนก็ขออนุมัติหมายจับ แล้วกระบวนการจับก็จับใส่กุญแจมืออันนี้นะครับซึ่งภาพมันออกมาเนี่ยบางทีเรายังไม่รู้เราเขาผิดเขาถูกแต่ แต่ถูก ถูกควบคุมตัวแบบนี้ไปแล้วอย่างนี้นะครับแอนนาวันนี้ที่เรามายื่นก็เราก็อยากให้ตำรวจได้เข้าใจว่าเขาไม่ได้หนีเนี่ยครับเขาอยู่ต่างประเทศก่อนที่คุณจะออกหมายจับเพราะนั้นเนี่ยการเชิญตัว มันไม่รู้จะนำไปสู่การต้องใส่กุญแจมือเขาไหมหรือจะเชิญมาอันนี้นะครับก็อยู่อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานเจ้าพนักงานครับ
มีการเตรียมเรื่องของการประกันตัวอะไรยังไงไปบ้างคะวัน
ประกันตัวเนี่ยก็คุยกันไว้เบื้องต้นแต่
ที่สอง
คาดหมายเอานะครับว่า ของคุณต้าบอยสเกลก็เจ้าที่ตำรวจก็ให้ให้ประกันตัวเนาะของคุณแอนนาเนี่ยมันเหตุพฤติการเดียวกันมันก็น่าจะได้รับได้รับความเป็นธรรมอย่างเดียวกันอย่างนี้ครับ
ตอนเขาอยู่ต่างประเทศเขาติดต่อกับทนายทุกวันเลยไหมคะ
คุยกันทุกวันคุยกันทุกวันครับช่วงนี้ก็คุยกันคุยกันบ่อยหน่อยเพราะว่ามันมีข่าวตั้งแต่มีข่าวที่ว่า หนีตูดบานเลยนะเขาก็รู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยครับเขารู้สึกไม่ดี
ก็คือมีการออกประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งณตอนนั้นนะครับ
ก็เที่ยวอยู่เที่ยวอยู่นะครับตั้งแต่อเมริกาเม็กซิโกสวิสฝรั่งเศส แล้วบินกลับไทยน่าจะมาจากฝรั่งเศสเข้าไทยครับ นะ เอาใจช่วยๆกันสู้ๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ทนายคะอย่างอย่าง
คดีเดียว
อืม
คดีเดียว
อย่างอย่างวันที่สองที่คุณแอนนามาถึงที่สนามบินนี่คือเราจะขอตำรวจว่าให้เชิญตัวมาที่สนตามแต่ว่าจะไม่ต้องมีการคุมตัวหรือว่าใส่กุญแจมืออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ก็คือเรา จริงๆโดยโดยหลักการของคนมีหมายจับนะ
เรียกอะไรโนติส
อ๋อ
ไม่ใช่ครับคือหลักการของผู้ที่มีหมายจับเนี่ยแล้วเข้าประเทศเนี่ยมันขึ้นตัวแดงอยู่แล้วขึ้นตัวแดงเขาก็ควบคุมตัว
ค่ะ อืม อืม
อันนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราที่เรามาวันนี้เพื่อเราสื่อสารให้เห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้หนีเขาทราบแล้วแล้วเขาประสงค์จะมาพบพนักงานสอบสวน
อืม อืม
อืม
อันนี้ครับแต่ยังไงก็ถูกควบคุมตัว
แล้วทางเจ้าที่ตำรวจว่ายังไงบ้างคะที่เราวันวันนี้ยังอ๋อ
ผมผมไม่ถามหรอกเพราะเขาเขาปฏิบัติตามหน้าที่เนาะอันนี้เราไม่ว่ากัน
อืมก็
ครับผม
ก็คือรับทราบความประสงค์ที่เรามายื่นวันนี้
ใช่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 เราแค่แจ้งวันเวลาที่แน่นอนนั่นเองอันนี้ครับ ครับผม
แล้ววันที่สองทนายไปรอที่สนามบินเลยนะคะหรือว่ามารอ
พี่จริงใจพี่อ่ะมารอที่นี่
ลงหกโมงก็คือน่าจะมาที่นี่เลยถูกไหมคะลงเครื่องหกโมง
ใช่ หกโมงน่าลงเครื่องน่าจะถ้าควบคุมตัวก็มานี่เลยอันนี้ครับเราก็มารออยู่ที่นี่ก็ได้เพราะเราก็เข้าไปในสนามบินไม่ได้อยู่แล้วนะ
แล้วก็อ๋อฮะ โอเคค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่อาคมค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นทนายอาคมนะคะทนายของคุณแอนนานะคะซึ่งตกเป็นผู้ต้องหา ถูกออกหมายจับนะคะคดีหวยทิพย์นะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศนะคะซึ่งวันนี้ทนายก็ได้มายื่นหนังสือถึงผู้กำกับการสน.ทองหล่อนะเพื่อที่จะ แสดงจุดประสงค์นะคะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าคุณแอนนานั้นไม่ได้ ที่จะหลบหนีนะคะแล้วก็ในวันที่สองที่จะเดินทางมาถึงที่กรุงเทพมหานครที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ตอนหกโมงนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็คาดว่าก็จะมีการควบคุมตัวแล้วก็นำตัวมาที่สน.ทองหล่อนะคะเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ทางคุณแอนนาเองนั้นก็เป็นสถานะคือตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะซึ่ง ในส่วนของทนายความเองก็ยืนยันนะคะว่าแนวทางการต่อสู้คดีนั้น ก็จะมีการนะคะสอบปากคำอะไรคุณแอนนาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็ยืนยันว่าคุณแอนนาเนี่ยไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการกระทำผิดจริงตามที่มีการออกหมายจับนะคะแต่ว่าจะเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะก็ต้องรอการสอบปากคำนะคะจากคุณแอนนาก่อนนะคะ ในประเด็นนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันนะคะในวันที่สองมิถุนายนนี้นะคะที่คุณแอนนาจะเดินทาง กลับมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาอีกสองคนที่มีการถูกออกหมายจับนะคือคุณตะ บอยสเกลนะคะแล้วก็คุณแนนนะคะก็ มา ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปควบคุมตัวได้ที่บ้านพักนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวนะคะส่วนคุณแอนนานะคะก็เชื่อว่านะคะน่าจะได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีเจตนานะคะที่จะเดินทางเข้ามอบตัวกับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ยืนยันว่าการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษาประมาณวันที่สิบสี่เนี่ยทางทนายเองก็ยืนยันว่าเป็นเพราะคุณแอนนาก็ไม่รู้นะคะว่าจะถูกดำเนินคดีเรื่องนี้แล้วก็มีการออกหมายจับนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ทราบแล้วนะก็ได้แสดงความบริสุทธิ์นะคะที่จะเดินทาง กลับมาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็สู้คดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ค่ะซึ่งทนายความเองก็ไม่ได้มีการ พูดคุยกับคุณแอนนาอยู่ตลอดนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้รับมอบนะคะ อำนาจให้มายื่นหนังสือกับทางตำรวจสน.ทองหล่อค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่สน.ทองหล่อนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่สองมิถุนายนนี้นะคะก็ต้องดูว่าคุณแอนนานั้นจะเดินทางกลับมารับทราบข้อกล่าวหาตามที่มีการ ประสานมีการแจ้งกับทางเจ้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องนี้ก็จะเห็นนะคะว่าคุณแอนนานั้นแต่ละวันนะก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็พูดถึงนะคะเรื่องที่มีการถูกออกหมายจับเรื่องของคดีความยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนีแต่อย่างใดนะคะแม้ว่าตอนนี้กระแสข่าวว่า ไปต่างประเทศเพื่อหลบหนีหรือไม่อย่างไรนะซึ่งคุณแอนนาก็ได้ออกมาปฏิเสธนะคะในเรื่องนี้นะคะมาตลอดนะคะ เดี๋ยววันที่สองเรากลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ